อยู่กันที่ประเทศเกาหลีค่ะ
เกาหลี
จะให้งบแค่คนละ100,000 วอน
ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าเราจะไปซื้อผู้ชายของร้าน
LittleBeam Channel.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับ Little Beam Channel วันนี้นะคะเราสองคนก็อยู่กันที่ประเทศเกาหลีค่ะ
เกาหลี
แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำ challenge ค่ะทุกคน
อืม
เพราะว่าวันนี้เราจะไปย่านซองซูกัน
ใช่
ใช่แล้วกูอะจะให้งบเราสองคนแค่คนละ100,000 วอน
พูดเรื่อง
100,000 วอนเนี่ยตีเป็นเงินไทยเป็น
ประมาณ2,400เออไม่เกินนั้นก็คือแบบว่าแต่
2,400 มันยากนะเอาจริง
พาไปย่านสองซูที่เป็นแบบว่า shopping คาเฟ่คือแบบเยอะมากแต่มันบอกว่าแต่ใช้งบแค่คนละแสนวอนพอนะแบบ
ๆใช่ ใช่ประหยัดสำหรับคนที่อยากมาเที่ยวเกาหลีแบบประหยัด
อืม
ก็สามารถดูคลิปเราได้ว่าถ้าสมมติว่า เราใช้เงินแค่แสนวอนอะจะเป็นไปได้ไหมอันนี้กูไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าก็ไม่เคยไปเหมือนกัน
อืมไม่แต่แสนวอนนะคือแค่เราไปย่านซองซูนะทุกคนคือวันนี้เราจะไปย่านซองซูก็คือแบบเพื่อนแนะนำมาแบบว่าเออถ้าอยากไป
อืม
shopping หรือไปอะไรอย่างเงี้ย่ให้แบบไปซองซูซี
ใช เขาบอกว่าเป็นที่ที่แบบกำลังฮิตสำหรับวัยรุ่นในช่วงนี้ใครที่แบบว่าจะไป
อืม อืม
shopping จะไปถ่ายรูปจะไปคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยคือย่านนี้คือตอบโจทย์หมดเลย
อืม อืม
เราก็เลยจะมาทำ challenge กันว่ามึงจะทำได้ไหมแล้วกูจะทำได้ไหม
จะทำได้ไหม
<laughs> ทำได้หรือเปล่า
ทำได้หรือเปล่า
โอเคแล้วเรามาพูดถึงเรื่องการเดินทางดีกว่าเพราะว่าสำหรับโบแล้วอ่ะอันนี้เป็นครั้งแรกเลยในการเดินทางมาต่างประเทศ
ใช่ คือเป็นครั้งแรกในการเดินทางมาต่างประเทศ แล้วประเทศแรกที่เลือกคือเกาหลี
อืม เกาหลี
คือแบบว่าตอนแรกอะน้อยมากเครียดมากเพราะว่าชอบไปเสพใช่ป่ะแบบติดตมติดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า
อ่า กังวลใช่ป่ะอืม
กังวลมากแล้วก็ถามว่าเอกสารต้องเตรียมอะไรบ้างแปลนยังไงเดินทางยังไงแล้วก็แล้วพอไปอ่านมาเขาบอกว่าอีกอันหนึ่งที่สำคัญเวลาเรามาต่างประเทศที่ตมเขาขอดูหรือเขาถามมาแบบเออยูมีประกันมาไหม
อืม อืมอืม อืม อืมอืม อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยก็แบบทำยังไงวะอะไรเงี้ย
เออ แต่ว่าเรื่องประกันคือไม่ต้องห่วงเพราะว่ากูอะทำประกันให้มึงแล้วก่อนที่เราจะมา
อืมอืม
ก็คือกูทำประกันของ Sompo Travel Joy
อืม
คือประกันเนี้ยสามารถคุ้มครองได้แบบทั่วโลกเลย
ชอบตรงที่ว่าเวลาอีกอย่างหนึ่งเวลามาเที่ยวต่างประเทศกังวลก็คือจะป่วยหรือเปล่าเพราะเนี่ยเป็นคนที่แบบว่ากระเพาะเออเราเป็นโรคกระเพาะเออ
อืม เออ ลำไส้เราไม่ค่อยดี เวลากินอะไรแปลกๆแสลงแสลงเราก็จะแบบ
อืมกลัวแบบว่ามาป่วยที่ต่างประเทศแล้วก็แบบถ้ามีฉุกเฉินอุบัติเหตุฉุกเฉินอะเราจะทำยังไงซึ่งเขามี
อืม อ่า
Sompo Assist
อืมอืมอืม
ก็คือเหมือนเขาจะบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงเลย
อืม
แล้วก็เวลาเราไปโรงพยาบาลใช่ปะ
อืม
มีโรงพยาบาลแบบในเครือข่ายของเขาอะ
อืม
เยอะมากแล้วก็ไม่ต้องสำรองจ่ายเอง
อืม
มีเงินประกัน5 ล้านบาท
5 ล้านบาทเยอะมากทุกคน
โอ้คือแบบมันช่วยแบบว่า save เราเยอะมากจริง
ใช่ ใช่ save เรา คือถ้าสมมติว่าใครจะเดินทางมาอะอย่างแบบ สนใจจะมาเกาหลีแบบบีมอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนใส่โค้ด LTB15 ได้เลย คือลดเลย 15% เราแค่จ่ายค่าประกันแค่ประมาณ 300 กว่าบาทอะทุกคน คือแบบว่าคุ้มค่ามาก
คุ้มเกิน
เขาจะคุ้มครองเราตั้งแต่เราอะออกจากประเทศไทยจนถึง เขาเรียกอะไรจุดหมายอะ
เกาหลี แล้วก็กลับจากเกาหลีไปถึงไทย
ใช่ เพราะว่าเขาจะคุ้มครองต่ออีก 24 ชั่วโมง
เฮ้ยคือดีอะแบบว่าสมมติถ้าเราป่วยขึ้นมาที่เนี่ยคือหนาวเนอะ
หนาวมาก
เออหนาวมากแล้วมันก็เสี่ยงกับการที่ว่าเรากลับไปแล้วเราจะป่วยแล้วเขาคุ้มครองอีก24 ชั่วโมง
เราจะป่วยใช่ อีก 24 ชั่วโมง <laughs> อีก24 นั่นแหละก็ถือว่าเป็นราคาที่แบบดีมากแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยทุกคน
อืม
และอีกอย่างเลยคือเขามีบริการใหม่ที่แบบเกิดขึ้นมาคือ Sompo Smart Delay ค่ะทุกคน คือถ้าสมมติว่าเครื่องบินของเราอ่ะ flight delay
อ่า
เขาจะส่งเป็น QR code มาให้เราเพื่อให้เราอ่ะเอา QR code เนี้ยไปใช้บริการในเล้า สนามบินทั่วโลก
อุ้ยคือดีอ่ะคือเขาครอบคลุมจริงๆนะอืม
ใช่ คือเราสามารถแบบว่าเข้าไปใช้บริการที่เราได้เลยฟรีๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นภาพใช่ไหม เดี๋ยวก่อนที่เราจะกลับอ่ะ
อืม
เราจะพาทุกคนไปทัวร์ว่าแบบเล้าที่สนามบินเกาหลีเนี่ยจะเป็นยังไง
แต่ขอว่าเราจะพาไปทัวร์เฉยๆนะเราขอแค่ว่า flight เราไม่ต้อง delay ก็พอ
<laughs> ใช่แต่จะพาทุกคนไปดูเฉยๆ เพราะว่าเราก็จะเข้าไปแบบว่าไปถ่ายบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยให้ค่ะทุกคน
อืม ให้ดู
พูดเลยว่า
เลิศ
เลิศ เลิศเลย แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราอ่ะไปทำคอนเทนต์ของเราก่อนนะคะ
ใช
เพ่ราะเราตื่นเต้นมากแล้วเราก็ยังไม่กินข้าวเช้าเลยค่ะทุกคน ไปเราต้องบอกอุณหภูมิก่อนวันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่คะ
อุณหภูมิวันนี้แล้วดูชุดของพวกเรา
ชุดของพวกเราในวันนี้นะคะ จะบอกว่าเราใส่ชุดนี้ออกไปข้างนอกมาแล้วนะคะ ถึงกับวิ่งกลับมาข้างในเลย
อืมประมาณ17
17 ได้อยู
ได้อ่ยู่เย็น
ใช่ แต่ถามว่าแบบว่าเป็นจุดสนใจไหมก็แอบจะเป็นจุดสนใจนิดนึงเพราะว่าเขาใส่เสื้อโค้ทกันหมดเลยค่ะทุกคน
ๆใช่ อืม
โอเคปะเดี๋ยวเราไป
ไปค่ะ
ซองซูกันเลยจ้า ทุกคนตอนนี้เราถึงกันที่ซองซูแล้วนะคะ คือคนเยอะมาก แต่ว่าเราหาร้านอาหารไม่ได้เลย อุ้ยเจอร้านอาหารร้านนี้ ไปเดี๋ยวเราจะได้ใช้เงินแล้ว เพราะว่าเราหิวข้าวมาก นี่ปะ ใช่ปะ นี่น่าจะร้านอาหารนะ อ่ะ นี้เรามากินข้าวกันนะคะทุกคน เริ่มต้นเลยเราก็จะ หายไปประมาณ10,000 เยน เอ้ย10,000 วอน
อ๋ออันนี้มันจะเป็นอะไรอ่ะเป็นต้มยำเหรอหรือว่ากิมจิ
น่าจะใช่ น่าจะเป็นกิมจิมากกว่านี้
อยากได้ต้มยำหรือไม่ก็ธรรมดา
เอากู เอาธรรมดาไหม แบบนี้สอง
อืมเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ
โอเค ได้ อ่ะ Thank you Thank you Thank you
อืม
โอเค และนี่ก็คือข้าวมื้อแรกของเราสองคนนะคะ ทุกคนตกไปคนละ 12,000 วอน
ใช่
ก็คือหักลบไปได้เลยว่าเราเสียไปแล้ว 12,000 วอน เราก็จะเหลือ
ประมาณ80,000 วอน
88,000 วอน โอเค ก็ยังเหลือเฟือ
ถูกว่ากูไม่รู้ว่าถูก
เดี๋ยวจะลองชิม
กูไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าปรับไปแล้วกัน
จืดมากอะ <laughs> กูต้องเติมอะไร ต้องเติมอะไรอะ
จริงเหรอ
ทุกคนแบบ จืดเหมือนน้ำเปล่า
เกลือ
กูว่านะมันต้องกินกับอันนี้ปะให้เพื่อเพิ่มรสชาติอะ ไม่รู้อะ ไม่งั้นมันจะจืดไปนะ
มันจืดไปมันโอเคอะทำไงดีอะคิวที่เขาบอกอันนี้คือเกลือเหรอ
อ่ะมึงลอง ใช่ อันนี้คืออะไรอ่ะ
พริกไทยปะ
ไม่รู้อ่ะ อ่ะหรือว่าต้องกินกับเครื่องเคียงที่เขาให้มาด้วย
อืมอันนี้คือเกลือเกลือบ้านเขาเค็มมาก บ้านเราก็เค็ม
อืม โอเคขึ้นมา อืม ต้องกินกับเครื่องเคียงที่เขาให้มาเว้ย
เหรอ
มันเพิ่มรสชาติ ต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้จ่ายไป50,000วอน แล้วเขาอะทอนมา30,000แสดงว่าเราใช้ไปแค่คนละ10,000วอน โอเค มึงเอามา10,000เราก็ต้องบวกเพิ่มให้กับเงินเราอีก2,000นะคะ
เราก็จะเหลืออยู่90,000 วอน
โอเค 90,000วอนที่เราใช้ได้ ทุกคนเพื่อนมาแล้ว
สูงส่งไปหมด
อันนี้คือไกด์ของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
เราจะให้เพื่อนพาไป shopping ก่อนเลยอันดับแรกเพราะว่า
เราจะไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าเราจะไปซื้อผู้ชาย
ไม่ มึงคือกูจะบอกว่ากูแต่งตัวมาแบบคนไทยเวอร์
<laughs>
เออ
ไม่เกาหลีเขาก็แต่งอย่างนี้กัน
จริงเหรอ
จริงเหรอ
จริงๆแต่นี้เกาหลีเขา
มึงมันไม่
Y2K มาตาย
จริงเหรอ
เออแต่แค่อาจจะแบบ
แต่ตั้งแต่กูเดินมากูยังไม่เห็นเลย
มึง
แต่แค่อาจจะเป็นกลุ่มไง
อ๋
อ๋อ
เออเป็นกลุ่มเดี๋ยวนี้เขาแบบ
อ
Y2K กำลังมาแรง
เอาอย่างสไตล์กูเขาเรียกว่า
อ่า ผสมปนเปแล้วกัน จะ
แล้วกูอ่ะแล้วกูอ่ะ
จะ YY ก็ไม่รู้อันนี้อาจจะเหมือนจะหนาว ชุดเหมือนจะหนาว แต่มีความแอบร้อนอยู่
มึงแต่มันแบบว่าตอนแรกคิดว่ามันหนาวมันก็แบบ
ไม่มึงแต่เมื่อวาน2
ร้อนอีกแล้ว
วันที่แล้วคือหนาวมากหนาวแบบ
จริง
ใช่เมื่อวานหนาวมาก
หนาวมาก เพราะว่าฝนตกแล้วว่าพอฝนตกมันจะหนาวมากแต่อยู่ช่วงนี้อากาศที่เกาหลีสวิงมากมึงแบบตื่นเช้ามา5
เออ
องศากลางวัน22 องศาอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงเหรอ จริงเหรอ มึงเดี๋ยวนะ แต่วันเนี้ยกูมีงบ มาคนละ10,000วอน
เอ้ยไม่ใช่
10,000 วอน
10,000 วอน
แสน
เอ้ย 100,000 วอน
แสนวอน
อ่องรัก
ทำไมอ่ะ
เพราะ ตัวหนึ่งก็5-6 หมื่นแล้วลูกหนูซื้อจะซื้อกี่ตัวได้กี่ตัวเชียว
มึงพาไปดูก่อน100,000 วอนได้อะไรบ้าง มึงอยู่
กูต้องกลับไปอยู่ไทย
อ่ะดูนะ
200,000
380,000แล้วคือคิดดูแสนวอนไปออกไปข้างนอกกันดีกว่า เราจะกลับไปฮงแดไหมฮงแดอาจจะมีตัวละหมื่นอะไรอย่างงี้
พาไปดูก่อน ว่าแบบว่าตัวไหนที่แบบเอ้ยเหมาะกับบีมกับโบอะไรอย่างเงี้ยเอามึงไปดูนะแล้วมึงก็ลองเทียบราคาให้กูด้วย ไหน
ช่วงนี้เขาจะคิดแบบนี้กัน
อ๋อ
ตัวตั้งโชว์อะไรอย่างเงี้ย
คือเกาหลีเขาอุ้ยสวย
เนี่ย เขาจะเน้นแบบนี้กันแบบว่าเสื้อข้างบนบางๆกระโปรงแบบ
นี่ชอบอัน นี้
mini skirt อะไรอย่างงี้
เอาแค่ข้างในกับ
เอาอันนี้เท่าไหร่
ได้
เท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะถามมาดิ จะถามให้
ไอ้เนี่ยมึงดูป้ายสิ
อันนี้แจ็คเก็ต300,000
320,000อ๋อโอเค
อ่า
เออ
แจ็คเก็ตไม่เป็นไรเอาข้างใน
มึง
นี่ไงคือแบบราคาไม่แรงอ่ะ
ฮะ มึงเดี๋ยวนะเมื่อกี้ชุดตัวละ300,000กว่าตีเป็นเงินไทยประมาณ
5-6 พัน
ห้าหกพันมึงว่าถูก
ไม่แต่ว่าตามย่านยองซองซูไงเพราะว่า
มึงรู้จักไอ้นี่ปะ เสื้อผ้าตัวละ199อ่ะ
นั่นเราที่ไทยครับที่นี่ไม่มีอ่ะ199
จริงเหรอ
ขั้นต่ำ10,000 วอนนะมึงขั้นต่ำ10,000 วอนก็300แล้วนะ 200-300 แล้วนะ
มึงขนาดข้าวเราก็ยังจานละ10,000
เออ
วอนแล้วว่า
มึงเคยจะบอกว่าเกาหลีราคาถูกมีค่า
ทำไมอ่ะ จริงเหรอ
รู้จักไอ้ตึกอันนี้ไหม
อะไร
APM อ่ะคล้ายๆประตูน้ำบ้านเราแพลทินัมอ่ะ
ไม่รู้จัก
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไกลปะ
อยู่ที่เมียงดงเฮ้ยไม่ใช่ดงแดมุน
เออ ทำไมอ่ะ
คือย่านคือมันเป็น feel แบบว่าขายส่งใช่ปะเสื้อผ้าเกาหลีเลยแต่ขายส่ง
อืม
แต่ว่าคนจีนจะเป็นคนขายนะ
อ่าอ่าอ่า
<laughs> เป็นคนจีนขายแต่ว่าก็คือซื้อหนึ่งตัวอ่ะ10,000 วอนใช่ไหม15,000 วอนก็คือถูกนะถือว่าคือถ้าราคาเกาหลีถือว่าถูก
เออ อืม
แต่ต้องซื้อสามตัวขึ้นอะไรเงี้ยสองตัวสามตัวขึ้นซึ่ง10,000
อืม
วอน15,000 วอนตัวหนึ่งก็400แล้วอ่ะ
อ่า
ก็ถือว่าไม่ถูกนะ
เออก็
ถ้าซื้อได้หลายตัว
แต่ว่าเสื้อผ้าเขาแฟชั่นแหละ คือใส่แล้วมันแบบ มันไม่ได้เกรดต่ำอ่ะมันเข้าใจปะ
ก็ต่ำอยู่นะถามได้
อ่ะ กูก็อุตส่าห์แก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีก
เสื้อผ้า ทุกวันนี้กูซื้ออะไรรู้ปะ
เออ
ซาร่าค่ะ
อ่าซาร่าสวยจริง
เออ ซาร่าค่ะเพราะว่าราคามันพอๆกับเสื้อผ้าที่ขายข้างนอกเลยเว้ยแต่คุณภาพก็ดีขึ้นมาหน่อย
อ่า นี่ร้านขนมปังเกลือที่แบบกำลังดังมากในตอนนี้
แพ็กเกจมันน่ารักมากเลยนะแบบแพ็กเกจ feel ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
มึงเคยกินเปล่า
ไม่เราก็ซื้อแล้วเราก็มา
เคย
อร่อยไหม
แบ่งกัน
อร่อยมึงอร่อยมันเพราะว่ามันแบบมันไม่ใช่แบบตู้มันไม่ได้ไปเอาไปอบตู้เหมือนตู้อบอะมึงมันแบบไปอบหม้อเหลาะหม้อไหอะคล้ายๆไหอะ
โอเคจัดไป อืม อ่าอ่า
และข้างในมันเป็นเกลือหมดเลยเว้ย
แล้วเราต้องแถวไหนอ่ะฝั่ง
นี่แถวนี้แถวนี้ซ้ายมือ
อ๋อ นึกว่านึกว่าแถวนี้
โอ้ อ๋ออันนี้คือซื้อจ่ายเงินตรงนี้อันนี้คือรอรับ
อ๋อรับ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มากินข้าวเย็นกันใกล้ๆ ห้องที่พัก
โรงแรม
แต่ว่า
มาซ้ำร้านเดิมเมื่อวานคืออร่อยมาก
อร่อยมากร้านนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะว่าวิธีการทำเขาทำยังไงมาดูกัน Thank you อันดับแรกเลยใส่
กันเลอะนะคะ
กันเละอ้าว อุ้ยใส่ไม่ทันเขาจะมาผัดให้เราแบบนี้เลยนะทุกคนคือแบบ อร่อยมากเมนูนี้คือเป็นหมึกนะทุกคนแล้วก็จะมีเป็นเบคอนอะ รอบๆมีตึก อืม อร่อย
อร่อย
เรากลับมาถึงห้องแล้วนะคะทุกคน กินขนมปัง
อร่อยมากขนมปังเกลือที่ไปยืนต่อแถวมา
นุ่มมากอ่ะ คือดีมากเลยอ่ะ
อร่อย อืม
ซื้อไปฝาก
12,000 12,000 วอนได้ สี่ชิ้นอ่ะ
อร่อย
อืม
วันนี้ไม่ได้ทำอะไรแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกทีก็คือกลับเลยกลับประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่เราจะเดินทางกลับแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมง
หกโมง
กว่า
6:12ของที่เกาหลี
ๆใช่
ที่ไทยก็ประมาณตี 4ป่ะ
ใช่ เราจะเดินทางกลับแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สุวรรณภูมินะคะทุกเอ้ย ไม่ใช่ เจอกันที่สนามบินอินชอนค่ะ วันนี้เราก็จะแบบว่าเดินทางกลับโดยรถบัสนะคะทุกคนประหยัดดี แล้วก็รถบัสที่นี่คือเขานั่งแล้วสบาย
โอ้
คือประสบการณ์การมาเที่ยวเกาหลีของเราสองคนพูดเลยว่าแบบ เป็นการเรียนรู้ใหม่มากเลยทุกคน เพราะว่าเราสองคนคือมาเที่ยวแบบ ไม่รู้อะไรเลย
ไม่คือเรามาก็แบบว่าไม่ได้เน้นแปลนขนาดนั้นว่าจะต้องไปตามแปลนเข้าใจปะคือแบบว่า
ไม่รู้เลยเลย เออ ใช่
เอออย่างกับวันแรกอะที่เรามาถึงปุ๊บแล้วเราอยากเข้าโรงแรมไปนอนพักก่อนสักงีบหนึ่งเนี่ยสรุปมาถึง
เออ ใช่
เช็คอินได้3 ทุ่ม
เช็คอินได้3 ทุ่มวันนี้งงมาก
เออแล้วสภาพก็คือแบบ
โยมไม่ไหว คือวันแรกไม่ได้เที่ยวไหนเลย เพราะว่าตอนที่ลงจากเครื่องอ่ะ ก็คือหน้าสดอ่ะทุกคน <laughs> คือไม่พร้อมเที่ยวจริงๆ
จริง
ไม่พร้อมถ่ายรูป แล้วก็
อาศัยแบบว่าหากินแถวแถวโรงแรมแบบ
ใช
ซื้อนู่นกิ่นนู่นกินนี่
ก็คือเหมือนแบบบีมมา3 วัน แกมาแค่3 วันจริงๆนะ
อืม
แล้วก็คือเหมือนได้เที่ยวแค่วันเดียว แล้ววันนี้ก็คือกลับแล้วอะ แต่ว่าคิดว่ารอบหน้าเดี๋ยวจะมาอีกแน่นอนมาแก้ตัวค่ะ
ใช่
กำลังรอกระเป๋านะคะทุกคนนี่ เราถึงกันที่สนามบินอินชอนแล้วเรียบร้อย ทุกคนก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมานั่งเล่นที่เล้าก่อน รอเวลา นี่ค่ะ เราเข้ามาที่มาติน่าเล้านะจ๊ะ
Thank you. โอเค
พอเสร็จแล้วอะเราก็มายืนต่อคิวตรงนี้เพื่อที่จะเข้าไปกินข้าว
อืม อืม
เขาก็จะปล่อยเป็นรอบเป็นรอบแบบนี้เพื่อให้คนข้างในอะไม่เยอะจนเกินไป แต่ก็ดีตอนนี้หิวมาก
ใช่หิวจริง แต่คือแบบว่า เขามี QR มาให้เลยอะแล้วเราพอมาถึงเนี่ยมันรันคิวไวมากนะเขาแบบสแกนปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้เลย
ใช่ สะดวกมากมาก สวรรค์ของฉันเลยอะ
จริงแล้วดูของกินเยอะมากแบบ
ของกินเยอะมากเดี๋ยวพาไปดู
ทุกคนดู แต่เราต้องเตรียม
ตาดา ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางขึ้นเครื่องแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกตแล้ว
ใช
อีกแป๊บ่เดียวก็จะขึ้นเครื่องกลับประเทศไทยแล้ว เป็นไงการเดินทางมาเกาหลีครั้งนี้มึงรู้สึกไงบ้าง
คือสนุกนะแบบว่าเป็นการมาครั้งแรกของกูใช่ปะ
อ่า
แล้วมึงก็มาครั้งที่สองแต่รอบที่แล้วก็คือไม่ได้เที่ยว
ใช่ ครั้งที่แล้วไม่ได้เที่ยวมาทำหน้าอย่างเดียวเลยแต่รอบเนี้ยคือได้เที่ยว
เออแล้ว ใช่แล้วคนนำเที่ยวคือคนที่ไม่เคยได้มา
<laughs> ใช่ เรายังไม่รู้อะไรเลย
เป็นคน เป็นคนดูว่าเอ้ยควรขึ้นรถสายไหนควรไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบว่ามันสนุกนะเพราะว่าบ้านเมืองเขาแบบ มีทุกอย่างพร้อมอะแบบจะไปไหนเราก็รู้เลยว่าเราจะต้องขึ้นรถสายไหนรถจะมากี่โมง
อืม อืม
อะไรคือดีบ้านเมืองสะอาด คนหล่อคนสวยคือเพียบ
ว่าอันนี้ไม่ใช่ ก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องเราก็ไปเล้ามานะคะ จะบอกว่าภายในเล้าคือแบบของกินเยอะมาก
ใช่
อาหารเอยขนมเอย เครื่องดื่มอะไรเงี้ย ทุกอย่างแบบพร้อมคือแบบของเยอะมาก
จริงคือชอบมากคือแบบว่า ถ้าเราไม่ใช่สายชากาแฟอะมันก็จะมีน้ำผลไม้ให้เนาะ
มีน้ำผลไม้มีเบียร์
ใช่เบียร์ก็มีทุกคนเออแบบกินได้แบบฉ่ำอ่ะ
refill อืม อืม
แบบว่าเออถ้าไม่อยากกินอาหารแบบอยากกินอะไรร้อนๆมากๆคืออร่อยมาก
อืมคือดีจริงๆ
อืมอืม
สำหรับใครที่สนใจอยาก
ทำประกันของ Sompo TravelJoy
แบบบีมนะคะ ก่อนที่จะเดินทางมาต่างประเทศเงี้ย ทุกคนสามารถใส่โค้ด LTB15 ได้นะ ทุกคนจะได้ส่วนลดไปเลย 15%
คุ้มจริงๆคุ้มสุดๆคือ
คุ้ม สุดปัง
แล้วแบบว่าคุ้มแบบว่าดูแลเราในเกาหลีไม่พอนะเรากลับไทยก็ยังดูแลเราอีก24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง ใช่ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆ ภายในงบ 300 กว่าบาทนะคะ
จริง
สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับประเทศไทยกันแล้ว ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง littlebeam Channel ด้วยค่ะ วันนี้ขออนุญาตไปก่อนจ้า บ๊ายบาย